ความไม่ชัดเจนในแผนการลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งที่รัฐบาลต้องใช้เงินกู้นอกงบประมาณจำนวนมากเป็นประวัติการถึง 2 ล้านล้านบาทได้ทำให้หลายฝ่ายกังวลถึงปัญหาที่จะตามมาหลายด้านทั้งในแง่ความคุ้มค่าต่อการพัฒนาประเทศในองค์รวมเพราะถือเป็นการทุ่มทรัพยากรด้านการเงินของประเทศเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพียงด้านเดียวขณะที่โครงสร้างพื้นฐานด้านอื่นยังอ่อนแอโดยเฉพาะด้านระบบการศึกษาปัญหาการคอร์รัปชันยังเป็นประเด็นที่รัฐบาลยังไม่สามารถให้ความมั่นใจในทางปฏิบัติว่าจะสามารถบริหารเม็ดเงินลงทุนให้เกิดความโปร่งใสได้อย่างไรเพราะถือเป็นการใช้เงินนอกงบประมาณที่บรรดาสมาชิกวุฒิสภาชี้ว่าอาจเป็นการพลิกโฉมด้านการใช้จ่ายเงินงบประมาณภาครัฐที่อำนาจไปตกอยู่ที่ฝ่ายบริหารทั้งหมดอีกประเด็นคือแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาชำระหนี้ก้อนใหญ่ดังกล่าวซึ่งรัฐบาลไม่ได้พูดถึงในรายละเอียดว่าจะมีรายได้เพิ่มเติมมาจากส่วนใดให้ความมั่นใจเพียงว่าเมื่อ GDP ของประเทศขยายตัวรายได้ของประเทศก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยขณะที่กระทรวงการคลังคำนวณว่าต้องใช้เวลาถึง 50 กว่าปีในการชำระหนี้ก้อนดังกล่าวหมดไป
แต่รายได้ของคุณเนี่ยมาจากไหนล่ะ มันต้องบอกด้วยสิมันถึงจะยุติธรรมให้ประชาชนเขารู้อะฮะ ว่าคุณจะขึ้นแวต หรือจะอะไรหรือจะเก็บภาษีที่ดิน หรืออะไรเงี้ยต้องบอกมานะฮะไอ้งั้นไม่งั้นมันมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ
ที่ผ่านมาการดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทุกรัฐบาลได้ทำให้รายได้ของรัฐส่วนใหญ่เป็นไปตามเป้าหมายแต่ความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจโลกที่จะเข้ามากระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายฝ่ายกังวลขณะที่ภาระงบประมาณจากนโยบายประชานิยมจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตที่กระทบต่องบพัฒนาเศรษฐกิจส่วนต่างๆและการปรับขึ้นอัตราภาษีเพื่อหารายได้ยกตัวอย่างนโยบายจำนำข้าวที่ใช้งบประมาณกว่า 4 แสนล้านบาทและสร้างภาระขาดทุนแก่รัฐบาลราว 2 แสนล้านบาทต่อปีนโยบายรถยนต์คันแรกที่ยังต้องดึงเงินจากเงินคงคลังของประเทศมาจ่ายแทนงบประมาณนี้ในขณะนี้อีกราว 30,000 ล้านบาทขณะที่การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็เป็นภาระที่ภาครัฐยังไม่ได้ให้น้ำหนักในการเตรียมการมากนักอย่างไรก็ตามดูเหมือนปัญหาแหล่งที่มาของรายได้จะไม่เป็นที่กังวลของกระทรวงการคลังมากนักโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเชื่อมั่นว่าเม็ดเงินลงทุน 2 ล้านล้านบาทเพียงอย่างเดียวจะสร้างรายได้แก่รัฐเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 40,000 ล้านบาทต่อปี
รัฐบาลเสนอร่างกฎหมาย2ล้านล้านเข้าไป แล้วก็ มันก็จะเป็น หนี้สาธารณะ ที่เป็นข่าวก็คือ5ล้านล้านทั้งต้นและดอก แต่ว่า5ล้านล้านทั้งต้นและดอกนี่มัน50ปี ถ้าเราดูละเอียดในส่วนของเรื่องที่เราเสนอเข้าครม.ก็จะพบว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน มันเป็นการ กระจายความเจริญ
ครับ
ไปสู่ ภูมิภาคหรือจังหวัดต่างๆแล้วมันมีผลกระทบ ภาพแมกโครเนี่ย ตัวใหญ่ๆก็คือเรื่องของ ตัว GDP ที่มันเติบโตเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย ปีละ 1% บางปีอาจจะ
ครับ
1.5 บางปีอาจจะ 1.3 บางปีแต่ปีนี้ก็คงกระทบไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
กฎหมายผ่านสภาไตรมาสสุดท้ายเท่านั้นถึงเอามาใช้ได้
ครับ
มันก็ไม่ถึง 1% การที่ไอ้เศรษฐกิจโตอย่างเนี้ย มันก็กระโยงกับเรื่องการจ้างงานเศรษฐกิจโตจ้างงานก็จะตามในประมาณการแล้วก็บอกว่าก็จะสร้างงานได้ถึง
ครับ
500,000 ตำแหน่ง
ครับใน7 ปีครึ่ง
ตั้ง 500,000 ตำแหน่งแล้วก็มันไม่ใช่แค่รอบเดียวก็มีเป็นรอบ2รอบ3รอบของการหมุนของเงิน นอกจากนี้แล้วมันก็ยังทำให้ ประชาชนส่วนใหญ่ที่รับผลประโยชน์จากเรื่องไอ้โครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งเนี่ย มีช่องทางทำมาหากินมากขึ้น เขาจะมีรายได้มากขึ้นเพราะว่า ความเจริญไปสู่ภูมิภาคความเจริญตามทางรถไฟ มีเมืองใหม่เกิดขึ้น
อือฮึ
บางจังหวัดไม่เคยมีรถไฟผ่านเลยก็จะมีรถไฟแล้วเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสต่างๆของการลงทุนโอกาสของการสร้างงานก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ท่องเที่ยวก็จะเพิ่ม ไอ้ด้วยประการทั้งปวงภาพของมหาภาคผลกระทบมหาภาคอย่างนี้ก็ทำให้มีผลกระทบต่อเรื่องรายได้ของเราเหมือนกัน
นะฮะ
ภาษี งั้นถ้าภาพเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ซึ่งก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปไม่ได้ดีจนเกินไปเป็นภาพกลางๆที่เราคาดการณ์เอาไว้
ครับ
งั้นเมื่อรายได้ภาษีมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจเรามองภาพเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีการเติบโตของรายได้ภาษีมาเป็นรายได้ในการใช้จ่ายของประเทศชาติได้พอสมควรเหมือนกัน ก็จากการประมาณการของเราเนี่ย
ครับ
เราก็ดูเอาไว้ว่า ก็ ถึงจุดหนึ่งรายได้ภาษีของเราก็จะเพิ่มขึ้น 40,000 ล้าน ต่อปี
ต่อ
40,000 ล้านต่อปี นะครับ
ด้านกรมสรรพากรซึ่งเป็นกรมจัดเก็บรายได้หลักของรัฐบาลประเมินรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นจากการบริโภคและการลงทุนที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังรัฐบาลได้ลงทุนขณะเดียวกันการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการจัดเก็บภาษีผ่านการเตรียมลงทุนในระบบ IT อีกหลายพันล้านบาทการเพิ่มจำนวนบุคลากรจะช่วยให้กรมจัดเก็บรายได้เพื่อนำมาช่วยชำระหนี้เงินกู้ก้อนนี้
มีประโยชน์ต่อเรื่องภาษีแน่นอน คือมันจะทำให้อย่างน้อยแวตเพิ่มขึ้น การใช้จ่ายต่างๆ มันก็เกิดการหมุนเวียนของเงิน แล้วก็ภาษีก็เพิ่มก็จะเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันภาษีก็จะตามมานะครับแต่แล้วก็ตามการ ใช้จ่ายของรัฐที่เพิ่มขึ้นนี้เนี่ย ถ้าสรรพากรสามารถจัดเก็บได้เพิ่มขึ้น มันก็ลดภาระการก่อหนี้ไปได้มากนะครับ แม้ยุทธศาสตร์ของชาติที่จะเดินไปข้างหน้าในการจะวางระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น infrastructure หรือระบบการจัดการ2ล้านล้านเนี่ย หากสรรพากรช่วยได้ระดับหนึ่งในการหารายได้ก็ก่อหนี้น้อยลง หรือสรรพากรสามารถเพิ่มรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง การก่อหนี้ในอนาคตก็ใช้หนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ นั่นสิ่งที่เรานำเสนอไปในการ ขอบุคลากรเพิ่มนะครับ ขอคอมพิวเตอร์เพิ่มนั้นเพราะเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะช่วยให้ นโยบายชาตินั้นเดินไปสู่เป้าหมายได้ง่ายและเร็วขึ้น ในทุกนโยบายนะครับ อย่ามองว่าการหารายได้นั้นการทำงานสรรพากรนั้นเป็นภารกิจปกติ แต่เป็นภารกิจที่เสริมให้นโยบายชาติทุกตัวเดินไปสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจนรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีภาระน้อยที่สุด
การปฏิรูปโครงสร้างภาษีเพื่อสร้างรายได้จะกลายเป็นประเด็นหลัก นอกเหนือจากการสร้างความเป็นธรรมและรองรับการค้าการลงทุนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมากขึ้นในอนาคต โดยภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นมีแนวโน้มว่าจะต้องถูกปรับเพิ่มขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งรายได้สำคัญของรัฐ นั่นหมายความว่าภาระความรับผิดชอบของประชาชนต่อเงินกู้ดังกล่าวกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ความจำเป็นในการที่ต้องใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มในการเป็นแหล่งรายได้หลักของรัฐบาล ซึ่งถึงจุดหนึ่งคงต้องเพิ่มเราคงไม่ถึง7ไม่อยู่ 7% ไป7 ปีนะครับคงต้องถึงจุดหนึ่งเมื่อเศรษฐกิจเริ่มดี คนพร้อมที่จะรองรับการเสียภาษีเพิ่มขึ้น ก็คงต้องเพิ่ม
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นรายได้หลักเลย
ครับ
เพิ่ม 1% รายได้ภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นตั้ง 50,000 กว่าล้าน อันนี้เป็นตัวหลัก 50,000 กว่าล้านสร้างทางรถไฟ ได้เลยทั้งสาย
อ่าฮะ
รถไฟความเร็วสูงก็ได้ทั้งสายเลยอันนี้เป็นสิ่งที่สสกหวังไว้นานแล้วว่าถึงจุดนึงต้องเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มในช่วง7 ปีข้างหน้าแล้วเป็นรายได้มาใช้จ่ายได้
ครับ
ภาษีสรรพสามิตทำได้อีกเยอะครับอันนี้ทำได้อีกเยอะคือกรณีรัฐบาลต้องการรายได้เพิ่มก็ภาษีสรรพสามิตก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งในการที่เป็นแหล่งรายได้ที่น้องตายถาม อย่างกรณีปัจจุบันยังช่วยน้ำมันอยู่เนี่ย
ครับ
เหลือไม่กี่สตางค์เงี้ย
ครับ
นี่ถ้าเรากลับไปเหมือนเดิมเนี่ยก็จะเป็นกอบเป็นกำกลับมาเป็นเกือบแสนล้านก็ช่วยได้อีกซึ่งเราคงต้องเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าดูสภาพการเศรษฐกิจดูสถานการณ์ดู timing ของการเพิ่มอยู่ เพื่อไม่ให้กระทบประชาชนจนเกินไปอันเรื่องภาษีน้ำมันก็จะเป็นภาษีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรายได้ของรัฐบาลกลับคืนมาจากที่หายไปเป็นแสนล้านใช่ไหม
อืม ครับ
เศรษฐกิจของประเทศจะสามารถพลิกฟื้นประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หรือต้องแบกรับภาระหนี้ก้อนโตจนชั่วชีวิตถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จากเงินกู้ก้อนโตดังกล่าว เป็นประเด็นที่ประชาชนทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญและจับตาอย่างใกล้ชิด